อ้าวคอมฉันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยวันนี้มีรายงานส่งด้วย ทำไมไม่ติดว่า
เอ้าเกต
อ้าวแม็กพอดีเลย
ทำงานด้วยเหรอวันนี้
ใช่วันนี้ฉันส่งรายงาน
มาเช้าจังเลยเนาะ
พอดีเลยคอมเสียเปิดไม่ติดเปิดติดแต่หน้าจอมันขึ้น แค่นี้
อ๋อโอเคอาการนี้นะ โอเคเลย
แล้วก็ดับไปเลย
ไม่เข้าใจแล้วเกิดจากอะไร
จริงเหรอ
จะซ่อมยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ได้เลย
สวัสดีครับ เมื่อสักครู่อาการที่เกิดขึ้นนะตอนเปิดรายการก็คือ คอมพิวเตอร์ของเราเมื่อทำการเปิดเคสแล้วไม่มีสัญญาณไฟเข้าเนาะ ปุ่ม power switch จะไม่มีสัญญาณก็คือไม่มีไฟเข้า มาปุ่มไม่ติดไฟแล้วก็พอพี่ทำการเปิดหน้าจอสรุปว่ามันขึ้นว่าno sync ก็คือไม่มีสัญญาณ ฉะนั้นสาเหตุอาจจะมา จาก ตัวเคสก็ได้เดี๋ยว พี่แม็กจะลองทำการเปิดเช็คดูนะครับว่าข้างในมันเกิดอะไรกันแน่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับตอนแรกเหมือนเดิมนะครับ เราต้อง ขันน็อตออกมาก่อนนะครับ ทำการเปิดฝาเคสเนาะ ปัญหาส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าอาการที่เราเปิดเคสแล้วไม่มีไฟเข้า แน่นอนครับต้องมาที่จอจ่ายไฟซึ่งก็คือ power supply นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่แม็กจะทำการเช็ค power supply ดูนะครับว่า power supply มีปัญหาหรือไม่เนาะแต่เดี๋ยวเมื่อเราเปิดไปแล้วเรามาเช็คดูกันครับพี่แม็กมีวิธีการเช็คอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดฝาเคสออกนะครับ ให้ไปดูที่ power supply นะครับ วิธีตรวจสอบก็คือ น้องๆจะต้องทำการเสียบ ปลั๊กด้านหลังดูนะครับ แล้วก็ เรา กดลงไปให้แน่นนะครับกดลงไปให้แน่นแล้วก็ทำการเปิด power switch ดู ถ้ามีไฟเข้าที่ปุ่ม power switch ปกติแล้วก็คอมเปิดทำงานได้ปกติแสดงว่าเป็นที่ปลั๊กเรานะครับตรงนี้เกิดอาการหลวม นะ เดี๋ยวพี่แม็กจะทำการเสียบให้ดูนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวพอพี่แม็กเสียบปลั๊กดู นะพี่แม็กจะเปิดปุ่ม power switch ถ้าเกิดพัดลมด้านหลังหมุนเป็นปกติแสดงว่า power supply ของเรายังทำงานได้ตามปกตินะครับผม เดี๋ยวดูกันนะฮะ มีลมออกนะครับพัดลมยังทำงานได้แสดงว่าอาการเมื่อสักครู่เกิดจากปลั๊กด้านหลังเราตรงนี้เสียบไม่แน่นนะครับ นะให้เราทำการเสียบให้แน่นถ้าใช้ได้แสดงว่าปัญหาเล็กน้อยคือปลั๊กหลวมนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราเสียบปลั๊กแล้วยังเปิดไม่ติด วิธีตรวจสอบขั้นต่อไปนะครับ ต้องใช้เจ้านี่ครับ คลิปหนีบกระดาษเห็นไหมครับ เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวพี่แม็กจะสอนขั้นตอนต่อไปเลยครับ เมื่อถอดเราแกะฝาเคสออกมาแล้ว เราดูด้านในเห็นสายไฟตรงนี้ไหมครับ สายไฟจาก power supply เนี่ยที่เชื่อมไปยังบอร์ดเมนบอร์ดของเรานะ จะมีชื่อว่าสาย 24 พินนะครับ ให้เราทำการถอดออกมานะครับ ถอดออกมาเลย เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ น้องๆสังเกตนะครับ ที่ตัวสายเนี่ยครับ ตรงสายพิน 24 เนี่ย มันก็จะเป็นสายไฟ 24 ช่องทางที่จะไปส่งจ่ายไฟไปอย่างเมนบอร์ดนะครับ บางเส้นก็อาจจะส่งไปทำงาน ที่ตัวส่วนอื่นๆของบอร์ดนะครับ ทีนี้ มันจะมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ จะเป็นสายไฟเส้น คู่สีดำนะครับ ซึ่งจะติดกับสีเขียวนะครับ สายไฟตัวนี้นะครับก็คือสายไฟ เส้นหลักที่จะทำการจ่ายไฟไปอย่างเมนบอร์ดของเรานะครับ วิธีเช็คนะครับ ให้น้องๆเนี่ย เอาคลิปหนีบกระดาษนะครับ แบบอย่างนี้ โดยที่ห้ามให้ตัวขั้วติดกันชนกันนะครับ ให้มีระยะห่างนะ ห่างกันอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ให้น้องๆเสียบเข้าไปที่รูพินตรงนี้นะครับ เนี่ยที่เป็นรูพิน ให้เป็นพินตรงสายเส้นสีดำนะฮะ นี่ครับ สีดำกับสีเขียว เห็นไหมครับ ให้เสียบไปครับ สีดำนับมา1 2 3สีดำช่องที่3นะฮะ เสียบเข้าไปครับ แล้วก็สีเขียวช่องที่4นะฮะ3และ4นะครับทำการเสียบเข้าไปเลย ทีนี้ เสียบเข้าไปลึกๆเลยนะครับ เมื่อเรามั่นใจว่าเราเสียบถูกต้องแล้ว ถูกแล้ว3กับ4นะก็คือสีดำกับสีเขียว ทีนี้ ให้น้องๆนะครับ วางสายให้ปลอดภัยนะครับ อย่าให้ตัว คลิปหนีบกระดาษ อันนี้ ไปชนกับตัวใดในคอมพิวเตอร์ แล้วก็เราจะต้องไม่จับมันนะขณะที่เราเปิดสายไฟนะครับทีนี้ พี่แม็กทำการเสียบปลั๊กไฟนะ แล้วก็เปิดสวิตช์ นะครับ เพื่อแม็กเปิดสวิตช์เห็นไหมครับ มีพัดลมทำงานนะ มีพัดลมทำงานนะได้ยินไหมครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ถ้าพัดลมตรงนี้ทำงาน แสดงว่า power supply ของเราไม่มีปัญหานะครับ แค่เราต้องเสียบสายพินตรงนี้ให้แน่นแค่นั้นเองนะ บางทีปลั๊กเราเสียบแน่นแล้วแต่สายพิน 24 อาจจะเกิดอาการหลวม เสียบกับเมมบอร์ดไม่แน่น ก็ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเช็คอย่างนี้แล้ว ใช้วิธีที่พี่แม็กสอนแล้ว power supply พัดลมไม่เกิดอาการหมุนหรือนิ่งหรือดับสนิทเลย แต่ว่า power supply ของน้องๆมีปัญหาแล้ว จะต้องทำการเปลี่ยน power supply ใหม่นั่นเองครับผม อ่ะ ซ่อมเสร็จแล้วลองเปิดดูซิ
ดูซินะว่าได้หรือเปล่า
อ่ะเปิดหน้าจอ โอเค
ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ง่ายมาก
ดีนะไม่ส่งร้านซ่อมเสียตังค์อีก
เมื่อสักครู่ทำการตรวจสอบนะ
อ๋อ
ถ้าปลั๊กไม่หลวมก็แสดงว่าสาย power supply ที่อยู่ด้านในที่ต่อเข้ากับเมมบอร์ดสาย มีชื่อเรียกว่าสาย 24 พินอาจจะหลวม
อ๋อ
แค่ เกตทำตามที่เราบอกหรือน้องๆนะครับ ดูไว้แล้วไปทำตามนะครับ บางทีอาจจะช่วยประหยัดเงินของเราไปได้ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องที่แม่แม็กสอนไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับน้องๆพี่ๆหรือเพื่อนๆท่านใดที่สงสัยสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ มาถามกันได้เลย ถ้าพี่แม็กว่างพี่แม็กจะเข้าไปช่วยตอบนะครับ แล้วก็ส่วนวันนี้ พี่แม็กและพี่เกดขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับ ให้กับพวกพี่ๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ